ม Jump Force นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Jump Force นั่นเองนะ มาเล่นตัวเมลเอมนะครับ วันนี้มา มาเล่นในโหมด Quick Match นะครับ ตัว sup เอาตัวอะไรก็ได้ มาเถอะ มาครับ โอ้โห เจอกับ rank เอ ห้า จะรอดนะ มามาตายนี่เดิมพันด้วยอะไรหน่อยไหม ไม่กล้าสินะ มา จับแม่งเลยดีไหมตีดีกว่าปึ๊บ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  อืมหนึ่งสองสาม สวย โอ้ เพิ่งจะมาอย่างนั้นสินะ โคโคโล โคโคโลมาละ โอ้โห อืม จับแม่ง จับไม่ทันจริงๆแม่งเลย โอ้เคาน์เตอร์ไม่ติด โอ้ เคาน์เตอร์ไม่ติดสักดอกเลย เฮ้ยมันเก่งจริงวะ โอโมชิเตะ เอาละ ปึ๊บ เอาเลยแล้วกันมิสซาลิดา ไปแดกซะ โอ้ เร็วไหม เดี๋ยวมันจะย้ายแมปแล้วครับ ใช้ไปก่อน จังหวะเนี้ย เดี๋ยวอันติก็ไม่ได้ใช้ถ้าเราโดน อืมเป็นไง โอ้ดีด่ะ อืมจับเลยโอ้ ว่าดีจ้า โอ้ย เวิร์ดเกตไหม สองหมัด สองหมัดหนีไม่พ้นเลยฮ่าฮ่า ง่ายกูละง่ายกูละโอ้โหเล่นเล่น กันก่อนกูกันก่อน อันแน่หลบ กูจับเลยกันชุบ ไม่ไม่จับไม่ได้ ไอ้เหี้ยหลบไม่พ้น โอ้กดกดไม่ติด ไอ้บ้าเอ้ยมาตาแรกก็กูก็ตึงเลยเหรอ มาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ ผมสุ่มได้ตัวดีดี ตัวโหดเลยนะ โอ้โดนแม่งโดนสะกิดนิดนึง เอาผู้คู่หลบเกตไป กันก่อน โอ้โหจะจับอีก ทำไมไม่ทัน นั่นแหละโซโล่ ก็คืออะมา หลบ นี่แดกกูเลยเป็นไง เอ็มบอกกูหิว โอ้ โอ้โดนละ เอือ วันนี้ใช้เลยไหมถ้าไม่ตาย เอือละ เอือโดนย้ายแมปอีกแล้ว นี่นะ เราเหลืออีกตาหนึ่ง แต่ถ้าถ้าเราไม่มีท่าไม้ตายเราก็เสียเปรียบ เอาจริง แต่ โซโลกู อือ ตัดคู่ โดนไหมโดนไหม เต็มเต็ม กูชนะ กูชนะแบบงงๆ ไม่จังหวะจังหวะโคตรดี จังหวะที่ผมแบบได้ใช้ท่าซันโตริวมุกิใช่ไหมแล้วแม่งแล้วมันเรียกซับออกมา ซ้อนกันอะแล้วแม่งโดนโดน damage คูณสองเลย แม่ง อึ๊บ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  โดน แดกหน่อยขอแดกหน่อยงำอืม เฮ้ยหลบ โอ้หลบไม่พ้น เคาน์เตอร์เท่าไหร่ครับ โคโคโรเปลี่ยนมาอย่างไว โอ้โหหลบไม่พ้น โอเค แม่งตามติดโอเค ไม่ได้ ตีลูกเกะ โอเคเบ่งพลัง โอ้ไม่ทัน ผมรู้ว่าผมจะใช้คอมโบไหน เฮ้ยไม่โดน โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยแม่งหลบไปหลบมา ตานี้ยอมก่อนแล้วมั้ง โอเคยอมเราไปก่อนตาเนี้ย แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหี้ย มาตานี้กูเอาจริงละ ไอ้เหี้ย ไปเลยโซโล่ โดน เอาเลยไหม เอาเลยกัน สองฟุ้ง เจอซันโตเร็วกูหน่อย เอ็นที่ใคร ไม่มี อืม เออเอ็ม เอาเลยแม่ง ย้ายแมปกูใช่ไหม อืมอืมเต็มเต็ม จะลองเล่นการเบรกมันดูดิ ถ้าเราถ้าเราทำได้ โอ้ม เฮ้ยเหี้ยละ อืมซันโตเร็ว เหี้ยแม่งแพ้ทางง่ายๆของของกู ตายไปซะไอ้โง่ เดี๋ยวกูโดนย้ายแบบ จริงน่าจะหลบนะไม่หลบดีกว่าเมื่อกี้ ไปเลย อืม อืมจับแม่ง จับแม่งอีกที ไม่ฆ่าโอเค ทำให้ตายมึงไม่มีละ สบายกูละ เสร็จละ ย้ายบ้างอู้เอาไว้ นี่แหละ เออผมรู้ว่าผมจะใช้ท่าอะไรนะ เอาเอาท่าลูกคาดโอ้ไม่ได้ ลองดู ลูกคาด ไม่ได้ เอาได้ละ เอาเลยกัน ปิดฉากไปสวยๆไม่ต้องใช้ท่าเยอะ โอ้โห ชนะชนะ ชนะแล้วอีกห้าแล้วถึงสองตา ตูม นะครับให้มันให้มันแก้มือตังนะ
まるで手応えがなかった。
โอ้สมน้ำสมเนื้อเร็วอ่ะ แบบเหมือนมวย
許してやらんでもない。
มาเลย ไม่มันกดข้ามทีวะ
不愉快なやつら、わらわの手を煩わせるな。
ครับไม่ได้อัดคลิป Jump Force มานานหลายวันละ อัดสักหน่อยแล้วกัน เลยความจริงคลิปผมก็ลงทุกวัน
タイミングどけ。
โดน ไม่ไม่ถึงถึงนี่แต่ว่า มัน ไม่โดนเลย
楽にして
เฮ้ยได้ด้วย
楽にして
บึ๊บบึ๊บขอแดกหน่อยงำ
ここだ。ここだ。消えろ。片付け
ซูมิดะ
ならば覚悟しろ。
โคตรง่ายเลยอืม อือ เอาไปกินโมชิเดะ ซึ่งเขาให้โอ้โห ตรงนั้นเลย อย่างไวครับ เมเอแม่งเป็นตัวที่ไวนะ อะไร จะเล่นรีเซ็ต นั่นแหละไอ้นี่โดนกูด้วย เอาเลยไหมอืม เอาเลย เดี๋ยวก็ได้ใหม่อยู่ดี ได้เปรียบอยู่ใช้ใช้ไปวะ เราอะ ลำแสงไป โอ้ อยู่ทางนี้ต่างหากล่ะ ปึ๊บ เหี้ยจะเคาน์เตอร์ โอ้ โอ้โดนเจอ
期待には応える。
เหี้ย แม่งลงไม่ได้เลยโอเค อยากเจอยูสุเกะบ้างไหม แป๊บนึงแปลงร่างกัน แม่งเลย เอาเลยยูสุเกะ เอาเลยแล้วกัน จังหวะนี่แหละตันหน้ามาซะยูสุเกะ โอ้ม เย่ motherfucker โอ้
こっちだ。
そこをどけ。
やるな。
ไอ้เหี้ย โอเอ็ม ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ กันไป ไอ้เหี้ยจับกูเฉยเลย เฮ้ยเข้าให้ ไอ้เหี้ยเหี้ยละ
塩のないやつよ、うせよ。
เวละ เฮ้ยเวน เบ่งพลัง ไม่ไม่ทาง นั่นละ
根性入れ直してやるぜ。
เฮ้ยเวโอแพ้โอ้โห เหี้ยเหี้ยเฉยเลย
わらわは何をしても皆が許してくれる。なぜなら、
นะ
そうよ、わらわが美しいから。
จริงจริงๆ ถ้าไม่โดนไอ้ตัวแช่เมื่อกี้ผมก็ชนะได้ แม่งไปโดนซะงั้นแม่งเล่นฮิโซกะด้วย ตัว โจมตี และการฮันเตอร์นะมันดี การ์ตูนเรื่องเนี้ยใครยังไม่ดูไปดูซะ บอกเลยโคตรมัน อ๋อกูยังไม่ได้ดูเหมือนกันดูแค่ตอนสองตอน โอ้ จับแม่งอืม
面白い。
โอโมชิดิ โอเค
どこへ行く。
โอ้หลบไม่ได้ อ๊บอ๊บโอเค โอ้โห โอ้ยเคาน์เตอร์กัน แหมไม่ได้ โอเค ใช้คอมโบที่เราฝึกฝนมาเมื่อกี้หน่อยดีไหม ขอหน่อย เอาละ โมชิเดะเนี่ยไม่แหละคอมโบที่กูฝึกฝนมาฮะ โอ้โหแรงไว้เลยซ่า เออ ยา เรียบร้อย ลูกคาด แม่งเมลเอแม่งเล่นสนุกมาก ฮะ จ้าจ้าจ้าเอาหลบได้เลยนะ โอ้ม จับจับ ชิเกะชิเกะ ไปลำแสง สนุกไหม โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ถึง โอ้ อืม
ここ片付け
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ทำหาอะไรดู
楽にしてやる。こっちだ
หลบ อืมหมัดตรง แป๊บเดียวคุณชนะได้แบบโอ้โห
静着ではない
โคตรจะง่ายได้ครับ
招いた結果だ。
อะไรกัน นี่ศึกที่ทุกคนตั้งตารอใช่ไหม ไม่จบอย่างไวครับ เซลเซลปะทะกับเมลเอลนะ ดู ศึก อืม แม่งรีบกดข้ามเลยมันแสดงว่ามันหัวร้อนมากเฮ้ย ยี่ อืมโอเคไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมโบนี้มันคอมโบอะไรกัน อย่าขาดเบกูพอละ โอเค เหี้ยโดนตบกู เสร็จกูละ
片付け
นี่ก่อน
楽にしてやる。
กันกันเนี่ยโอ้กันแล้วกันนะ ไม่ซัดอีก มีหัวย้ายอยู่ครับ
逃がさない
เอาละ เอาเท้าไว้ตายกูไปกินกันเลย ใช้ใช้เกรด อาร์ พี นะ เม็ดเม็ดที
ここか貴様の潮時だ。
นี่ อันนี้มันจะแรงไหม โอ้โหโดนด้วยไอ้เหี้ยโซโล่ไม่โคตรโคตรดี เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึง โอ้ไม่ถึง ไอ้โซโล่ กันก่อนกูกัน อืมกันกัน ไม่โดนกูหรอกกูกันอยู่เอาไอ้เหี้ยเซลโดน ไอ้แซ่บเซลแม่ง เซลแม่งลำแสงมันเร็วนี่หว่า ไอ้เหี้ย โอเค ถึงพลังละ ต้องใช้โซโล่ละ ปึ๊บเขาให้โดนตี แล้วก็ตีให้สามสามทีนะครับ เพราะมันเบาเกินไป เอา damage เพิ่มหน่อยนึง นั่นแหละ ให้มีใส่เอฟเฟกต์ดาบหน่อยเฮ้ยอย่างเงี้ย โอ้ยจะเลกันเท่าไหร่ จับแม่ง นี่หัวโขก เฮดบัต โอเคนะ เรายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมสินะเรา สุดยอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจับดีกว่า ปึ๊บไปโซโล่อ่า ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไม่โดนด้วย หลบ จับไป อุ้ย ไอ้เหี้ยมันเตะเคาน์เตอร์ก็ได้อีก เออพันโอ้โห พันแปดสิบปอนด์ เอาไหม เฮ้ยเหี้ย รีบใช้เลยนะจังหวะเนี้ย อืม รีบใช้เลย นะ ไม่โดนกูหรอก ถึงด้วยเจ็ดที่ นี้ก็ต้องพันแปดสิบปอนด์ใช่ไหมแล้วก็เรียกเข้าไป เหี้ย เกือบโดนท่านี้โอ้โหไม่ได้ เหี้ยช้าเกิน นี่หมัดตรง เคาน์เตอร์แม่งเลยเหี้ย
静寂ではない防御が招いた
โคตรมันทีมนี้ สุ่มนี่ผมสุ่มมาเนี่ยไม่ได้เลือกเลย เลือกแค่แค่ตัวหน้าตัวเดียวมีเอม ราชามดเนี่ย เอาเลย จะแรงอะไรก็มีค่าเท่ากันแหละ
この曲
เป็นธาตุสายฟ้า
何かかける
ของเราธาตุมืดนะมั้ง ตัวโกงมันก็ต้องธาตุมืดอยู่แล้ว แพ้ไฟด้วย แต่ไม่แพ้สายฟ้าบอกเลย
根性入れ直してやる
เฮ้ยไม่ได้ หลบหลบครับ
面白い。
ไม่กิน นี่ มีโดนยักษ์ ดูแม่งหลบคิ้วไม่กิน คิ้วเกิดอะไรวะ ฝึกเข้ามาโดนทำไมวะ เข้ามาโดนทำไม เฮ้ย โดนไปฟุตเด่นพลังแป๊บ
ヨガ出る。
เอาเลยแล้วกัน วันดา ถ้าคนเล่นเป็นมันจะกันสกรีนแล้วหลบหลบ นี่มันไม่หลบเลย ไปเลย หลบใช่ปะหลบ <laughs> ง่ายจัดจะ จะดีไปไหน เฮ้ย โดน damage ไม่เป็นไร เราไม่มีเกรดถ้าไม่ตายแล้วไม่ต้องไม่ต้องเสียดาย ไม่เสียดายเลย ขอเคอะไรปะ เคาน์เตอร์ ไม่ถึงไม่คิด ไม่เกรดอ่ะ เอาวะ ใช้ได้เลย แต่แม่งไม่เรียกครับ
素晴らしい。面白い。
ใช้ได้แล้ว โอเค มากูเคาน์เตอร์โอเค นี่ควงคู่ควงคู่ โอ้ยเฮียโดนแล้วเยอะ ออนฟอร์ออนรัวๆเลย เกือบตาย ไปเลย ตากู เต็มเต็ม อืม ตายไหมวะ ลูกเขาให้ โอ้โหไม่ถึง เฮ้ย กูกันทัน เย่ เย่ชนะเว้ย เกือบแพ้คนเล่นไม่เป็น
静寂ではない防御が招いた結果だ。
ทำไมกูชอบเกือบแพ้คนเล่นไม่เป็นเรื่อยๆเลยวะ มี คนเดิมเลยมามามา ให้มันแก้มือตาเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้ก็ ผมก็จบคลิปเลย โดนขาดเบรกรัวๆเลยไม่เล่นขี้โกง
今矛を収めるなら
มันยังไม่ชนะผมได้หรอก
許してやらんでもない。
เอาแค่นี้ มาเอ็มคำหน้าโหดครับ โหดยานด้วยมา
遅い。
จับแม่ง
面白い。
เฮ้ยได้ได้ โอ้ เอา
逃がさぬならば片付け
สิบ
済みだ。
สี่ ได้เยอะ
片付け済みだ。
อืมแต่แก้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ย นั่นแหละ โอ้ม <laughs> พี่โซโลแม่งโซโลแม่งเล่นพิ้วอยู่นะ ผมเล่นเนี่ย แต่คนอื่นเล่นไงผมไม่รู้ อืม พิ้วดี ดู ดูความพิ้วของพี่โซโลแก อ่าไม่พิ้วแล้ว อืมยังได้อยู่ เขาให้จัดการที่ทำไม <laughs> เอาท่านี้ไปกินท่าลูป เย่ เย่ โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยง่ายจังวะเฮ้ย โอเคนะก็คลิปนี้ก็ต้องมีเพียงนี้แหละ
静寂ではない防御が招いた結果だ。
ถ้าใครชื่นชอบคลิปคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็ รอดูนะครับ โอเค จบไปนี้เลยกันบ๊ายบาย เมลเอ็มมันยังโกงอีกเนี่ย